สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหนึ่งสอง เสื้อโครเชต์ต่อดอกหกเหลี่ยมลายสับปะรด อี พี นี้จะเป็น อี พี แปด เราจะมาต่อดอกแถวที่สี่และแถวที่ห้า แถวที่สี่ จะใช้สองดอกนะคะ ต่อเพื่อปิดงานตรงไหล่ หลังจากที่ถักแถวที่สี่เสร็จแล้ว เราจะเห็นตัวเสื้อเป็นทรงเสื้อสมบูรณ์เลย ส่วนแถวที่ห้านะคะ จะเป็นแถวที่เรา ใช้ดอก B ตัดมุมค่ะ เพื่อให้ชายเสื้อเป็นเส้นตรง จำนวนดอกที่ใช้ทั้งหมดนะคะ ข้างล่างถ้าเป็นแถวที่ห้าใช้หกดอก ข้างบนค่ะ แถวสี่จะใช้สองดอก เวลาถักนะคะ ซ้ายกับขวาถักเหมือนกัน แต่หันมุมตรงนี้ให้ดีนะคะ มุมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ จะเป็นมุมที่มันถูกตัด และหันเข้าหาคอตรงกลาง ข้างซ้ายกับข้างขวาต่อเหมือนกันแต่สลับด้าน ตรงนี้จะเป็นคอแหลม เอา marker จับให้ชิ้นงานสองชิ้นนี้มันต่อกันค่ะ แล้วเราจะเห็นสี่มุมที่เราจะต้องต่อ ดอกที่เราต่อนะคะ ถ้าเราจะต่อฝั่งซ้ายก่อน ลักษณะดอกจะเข้าแบบนี้ ด้านที่เป็นด้านตัดมุม มันจะหันเข้าหาตรงกลางคอ ถ้าเราจะเริ่มฝั่งทางขวาก่อน ดอกมันจะวางแบบนี้ ให้ดูจากมุมตรงนี้นะคะ มันจะต้องหันเข้าหาตรงกลาง แล้วจุดที่ต่อมันจะต่อสี่ด้าน ต่อข้างซ้ายก่อนจะง่าย คออยู่นี่นะคะ ด้านตัดมุมอยู่ตรงนี้ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ค่ะ ดอกตัดมุมมันจะเป็นดอกที่ มีอยู่แค่สี่ด้าน เพราะว่าดอกนี้เป็นดอกหกเหลี่ยมตัดออกไปสองมุมนะคะ จุดที่เริ่มต้นเราจะเริ่มตั้งแต่จุดแรกเลย หลังจากที่ถักพอหนึ่งคอสองหลักรวบเข้าด้วยกันแล้วนะ จุดแรกที่เริ่ม เรานับย้อนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะอยู่ตรงนี้พอดี ห่วงแรกของดอกตัดมุมตรงนี้เหมือนกันนะคะ ลายจะลงตัวพอดี แทงดึงผ่านค่ะ ถักโซ่สาม ชิ้นงานที่เราถักอยู่เราถักพอหนึ่งคอสองตัวรวบเข้าด้วยกัน โซ่สาม กลางช่องนะคะ แทงดึงผ่าน แล้วถักโซ่สามวนกลับมา งานที่เราถักอยู่ถัก พอหนึ่งคอสองตัว จังหวะของการต่อจะเหมือนเดิม เข้ามุมให้ถูกค่ะ ด้านที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ห้าจุด พอด้านที่หนึ่งเสร็จแล้วมันจะมาด้านที่สอง ห้าจุดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วข้ามไปข้างหลังค่ะ อีกห้าจุด จบที่ข้างล่าง แล้วชิ้นงานตรงนี้มันจะพับครึ่งกลายเป็นชิ้นไหล่ พอถักเสร็จนะคะ เราพับงาน เราจะเห็นเป็นไหล่ที่อยู่ด้านซ้ายมือ จะมีอยู่สองดอก ตรงนี้มันจะพับครึ่งนะคะ แบ่งกันระหว่างข้างหน้ากับข้างหลัง คอเสื้อกว้างไม่เป็นไรนะคะ กว้างดีกว่าแคบ กว้างเก็บง่ายค่ะ เก็บให้มันตื้นขึ้นมาได้ ทีนี้มาดูฝั่งด้านขวา มือ ลักษณะการวางดอกต้องวางท่านี้นะคะ หันด้านที่ตัดมุมเข้าตรงกลาง ถ้าเราวางท่านี้เราจะเห็นแนวที่มันจะต้องต่อ ต่อด้านหลังค่ะ งานจะต้องต่อวนทางนี้มา เราจับงานให้ถนัดมือ พอเราจับพลิกกลับมาแบบนี้ปุ๊บ มันจะเหมือนกับที่เราถักด้านซ้าย วิธีถักจะเหมือนกันแต่กลับด้าน อันนี้เราพลิกกลับมา เป็นด้านหลังนะคะ ตรงนี้คอ จุดเริ่มต้นจะเหมือนกัน จุดสังเกตก็คือให้หันด้านที่ตัดมุมเข้าหาตรงกลางคอค่ะ แล้วต่อสี่ด้านเหมือนกัน เริ่มด้วยโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วนะ เราดูนับห่วงออกมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า คอด้านหลังตรงนี้ ดอกนี้มันเป็นดอกเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นดูช่วงจังหวะการต่อให้ดี มันจะอยู่ที่จุดเดิมค่ะ จุดเดิมจะมีตรงนี้สองกีบเรียงกัน แทงที่ห่วง นับย้อนมาก็ได้นะ ใช้ห้าห่วง โซ่สาม แล้วต่อเหมือนเดิม หนึ่งด้านจะต่อห้าจุด โซ่ที่ต่อก็คือโซ่เจ็ด จุดที่สอง ชิ้นงานที่เราถักอยู่เราจะถักพอหนึ่งคอสองตัวค่ะ รวบเข้าด้วยกัน โซ่สาม ใช้แทงดึงผ่านนะ แล้วก็โซ่สาม วนกลับมา ถักพอหนึ่งคอสองตัวรวบเข้าด้วยกัน ไหล่ซ้ายกับขวาค่ะ ต่อเหมือนกันนะคะ แต่กลับด้าน พอเราต่อมามันจะวนมาถึงตรงจุดของมันพอดี โซ่สาม จุดที่ห้า โซ่สาม งานจะมาจบลายที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ ด้านที่หนึ่ง ต่อไปด้านที่สอง โซ่สาม มือด้านซ้ายไล่มาค่ะ เราจะมาเจอตรงนี้ ด้านที่สองค่ะ ถักโซ่สาม มือด้านซ้ายจะไล่หาจุดที่จะต่อ ต่อห้าจุดเหมือนกัน แล้วมันก็จะวนมา อันนี้จุดที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วด้านที่สามจะอยู่ตรงนี้ ด้านที่สี่อยู่ตรงนี้ค่ะ พอครบด้านที่สี่เสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บตรงนี้ด้วยการถัก single crochet งานจะจบตรงที่เราใส่ marker เราจะปรับตรงช่วงแขนเสื้อ ให้ตรงช่วงแขนเสื้อเนี่ยมันเล็กลงนะคะ วิธีทำเอาดอกนี้ออก และดอกนี้ ดึงสองดอกนี้ออกทั้งสองข้าง ลักษณะการต่อดอกจะเหลือแบบนี้ค่ะ ดอกนี้จะกลายเป็นดอกพับลงไป แขนและคอจะเล็กลง แต่ถ้าชอบที่จะเป็นคอกว้างและแขนกว้างนะคะ ใช้ทรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราเอาดอกตรงหัวไหล่ออกไปแล้วนะคะ แถวที่สี่ดอกที่อยู่ติดกับตรงกลางคอค่ะ ที่เป็นดอก A มันจะมาเชื่อมต่อกับดอกนี้นะ แล้วตรงแขนมันจะเป็นดอกที่ถูกเชื่อมต่อโดยที่พับครึ่งค่ะ ด้านที่เป็นตัวตัดนะคะ จะอยู่ด้านข้าง มันจะเชื่อมต่อสี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ หลังจากที่ต่อเสร็จแล้วตรงนี้มันจะเป็นแขน แขนจะเล็กลง คอจะเล็กลงค่ะ ดอกที่ถูกถอดออกคือดอกหัวไหล่นะคะ แล้วก็ดอกที่ปะตรงนี้ ตอนนี้เราก็ต่อเข้ามุมตัวนี้เลยค่ะ ต่อด้านที่หนึ่ง ต่อด้านที่สอง สาม แล้วก็สี่ เรามาดูแขนเสื้อค่ะ หลังจากที่เราแก้ไขแล้ว ตรงด้านข้างริมสุดตรงนี้นะคะ มันจะเป็นดอกพับครึ่งลงไป แล้วดอกนี้มันจะต่อกันด้านบน ตรงนี้ วงกลมที่เป็นรอบแขนนะคะ จะเล็กลง อันนี้คือแก้ไขแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตรงที่เป็นแขนกว้าง ถ้าใครชอบแขนแขนกว้างแบบนี้ก็สามารถใช้แขนนี้ได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เนื้อหน้าอกเยอะ ใต้ท้องแขนใหญ่ ถ้าเราต้องการให้มันเล็กลง จากที่ต่อออกมาแบบนี้นะคะ รื้อดอกนี้ออก และดอกนี้ออกค่ะ ออกสองดอกนะคะ หลังจากนั้นดอกนี้มันจะขึ้นมาต่อข้างบน อันนี้จะหายไป ดอกตรงนี้จะกลายเป็นดอกพับครึ่ง วิธีต่อดอกตรงไหล่แล้วไม่ให้เรางงนะคะ ให้เราต่อดอกนี้ก่อน ดอกนี้จะเป็นดอกตัดมุมนะคะ ข้างหลังจะเป็นดอกเต็ม ส่วนตรงนี้จะเป็นตรงกลางของคอด้านหลัง ดอกที่เป็นดอกตัดมุมตัวนี้นะ มุมแรกมันจะต่อเข้ามุมตรงนี้ค่ะ เข้าสองมุม มุมหนึ่ง มุมสอง มุมที่สามไม่ถูกต่อนะคะ แล้วมุมที่สี่มุมนี้ มันจะไปต่อกับดอกที่อยู่ข้างหลัง พอต่อเสร็จแล้ว ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นปลายแขน ถ้าเราวางงานแบบนี้นะ เราจะเห็นดอกที่จะเอามาต่อ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ดอกที่ต่อจะเป็นดอกตัดมุมเหมือนกัน เวลาต่อให้เราหันมุมออกมา ด้านปลายนะ พอหันมุมออกมาแบบนี้ เราจะเห็นจุดที่ต่อค่ะ มันจะต่อเข้าด้านหลังก่อน พอต่อดอกมันจะเป็นพับแบบนี้ มันจะต่อจากข้างหลังมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ด้านละห้า หลังจากต่อด้านหลังเสร็จ มันจะขึ้นมาต่อตรงนี้ ดอกเดียวต่อสี่ด้านค่ะ โดยที่ต่อจากฝั่งนี้มา พอต่อเสร็จแล้วหน้าตาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราวางงานบนแนวระนาบแบบนี้นะคะ บนโต๊ะนะ เราจะเห็นลักษณะของดอกที่จะเอามาต่อ มันจะเป็นดอกตัดมุมแล้วพับครึ่งค่ะ พอเราต่อ เราก็จะได้หน้าตาของชิ้นงานออกมาเหมือนกับฝั่งทางนี้ สองฝั่งนะคะ ขวาซ้ายเหมือนกัน แต่ต่อกับด้าน เหมือนกัน ถ้าเป็นฝั่งขวา เวลาต่อ ดอกนี้เป็นดอกตัดมุม มันจะย้อนนะคะ มันจะเชื่อมจากดอกข้างหลังมาก่อน มุมที่หนึ่ง มุมที่สองตรงนี้ไม่ถูกต่อ แล้วมันจะต่อสามกับสี่ ปิดงานตรงนี้ พอปิดงานเสร็จแล้วช่องนี้มันจะว่าง เราเอาดอกตัดมุมมาใส่เหมือนกัน ดอกตัดมุมด้านตัดจะอยู่ตรงแขน พอพับครึ่ง มันจะต่อสี่ด้าน มันต่อจากด้านหลังมาค่ะ มุมที่หนึ่ง มุมสอง สาม แล้วก็สี่ แล้วตัดไหม เราก็จะได้เป็นแขนเสื้อออกมาแบบนี้ ย้อนกลับมาดูด้านนี้ ถ้ามันต่อจากด้านหลังก่อน พอเราวางงานอย่างนี้เสร็จนะ จุดที่ต่อ เอามือจับ แล้วเราหมุน ให้เราถนัดมือค่ะ ดูตำแหน่งให้ถูกก่อนนะ แล้วเราค่อยหมุนงาน พอเราหมุนมาเราจะเห็นจุดที่เราจะต้องต่อ จากจุดแรกหลังจากที่ถักพอหนึ่งคอสองตัวรวบเข้าด้วยกัน เราถักโซ่สาม ต่อเข้าด้านนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอกเดียวต่อสี่ด้านค่ะ ต่อวนมา หลังจากที่ต่อดอกตรงไหล่นะคะ ทั้งสองข้าง เราจะได้เป็นทรงเสื้อออกมาแบบนี้ เราจะเว้นงานตรงคอเสื้อไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูตรงชายเสื้อ ชายเสื้อเราตอนนี้มันจะเป็นดอก A เราจะต่อดอกแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ห้า วิธีต่อหมุนงานค่ะ คอเสื้อจะอยู่ด้านบน ตรงนี้เป็นชายเสื้อ เวลาต่อจะใช้ดอก B ต่อ ลักษณะการต่อจะเหมือนกับตอนที่เราต่อแถวที่สองค่ะ เป็นการต่อเข้ามุม ดอก B ด้านที่เป็นด้านตัดมุมนะคะ จะอยู่ด้านล่าง เพราะเราต้องการให้ชายเสื้อมันตรง เวลาต่อให้วางงานแบบนี้ ถักด้านนี้ออกมาก่อน ดอก B จะเป็นดอกที่มีอยู่สี่ด้านนะคะ ด้านตัดมุมจะอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นมุมที่หนึ่ง เราจะใช้มุมที่สองต่อ เข้าตรงนี้นะคะ เป็นการต่อสองมุม จุดที่จะต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อันนี้เป็นด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองค่ะ ฝั่งทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ดอกเข้าท่านี้นะ ดอกที่เราใช้ต่อตรงชายเสื้อนะคะ จะเป็นดอก B หลังจากที่ต่อออกมาแล้วเนี่ย ด้านที่เป็นด้านตัดมุมจะอยู่ด้านล่าง หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้ เป็นการต่อเข้ามุมสองมุมนะคะ อันนี้เป็นมุมที่หนึ่ง ใช้มุมสองกับสามในการต่อมุมที่สี่ไม่ถูกต่อเราก็ถักเหมือนเดิมข้างล่าง พอเราถักตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราถักขึ้นไปห้าช่อง แล้วใช้ด้านที่เป็นด้านที่สองกับด้านที่สามต่อ ด้านที่สี่ไม่ถูกต่อ อันนี้เป็นดอกที่หนึ่ง ปกติเวลาเราถักดอก B พอถักมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะต้องเก็บฐาน ถ้าเราเก็บฐานสิ่งที่เราได้ก็คือลายเนี่ยมันจะรั้ง ถ้าเราไม่ต้องการให้ลายมันรั้งนะคะ รั้งเนี่ยมันจะสอบเข้า เราปลดตรงนี้ออก ลายมันจะคลาย นี่นะคะ มันก็เป็นแนวตรงเหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้เราตัดมุมมาตั้งแต่แรก แล้วให้เราจบแบบนี้ค่ะ จบตรงแถวนี้เลย รวบคอหนึ่งคอสองหลักเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วนะ แทงตรงนี้ แล้วดึงผ่าน เก็บงานได้เลย ตัดไหมออกมา ชายเสื้อจะเก็บแบบนี้นะคะ ไม่ต้องถัก X ตรงด้านล่าง แล้วปลายมันจะคลายออก ถ้าเราเก็บ X เนี่ย ทรงของเสื้อมันจะสอบเข้า มันจะกลายเป็นเสื้อที่ใช้ถักเป็นเสื้อจำเอวอะค่ะ แต่ถ้าเราคลายมันออกตรงนี้มันจะบานออกมาได้ ดอกต่อไปที่จะต่อ ดอกที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการต่อสองด้าน ด้านหนึ่งด้านสอง ดอกที่สองนะคะ จนถึงดอกที่ห้าจะเป็นการต่อสามด้าน ด้านที่หนึ่งเข้าตรงนี้ค่ะ ลักษณะของดอกเวลาเราถัก ตรงที่ตัดมุมจะอยู่ข้างล่าง วางดอกแบบนี้นะ ตัดมุมอยู่ข้างล่าง เอาด้านที่หนึ่งต่อ เวลาต่อก็ห้าจุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ด้านที่สองต่อทางนี้ ด้านที่สามต่อฝั่งทางนี้ ด้านที่สี่ไม่ถูกต่อ แล้วจบงานตรงนี้เลย ไม่ต้องถัก X มานะคะ จบตรงที่เป็นรวบพอหนึ่งคอสองตัวตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราถักเหมือนเดิม แล้วดอกที่หกจะเป็นการต่อสี่ด้าน หลังจากที่เราต่อดอกวนวงกลมนะคะ ตรงชายเสื้อครบทั้งหมด เราจะได้เป็นเสื้อที่ตรงชายมันเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ ไม่มีรอยหยักสำหรับการต่อแถวที่สามกับแถวที่สี่นะคะ เราต่อได้สองแบบ ถ้าเราต้องการให้แขนตรงนี้มันกว้าง ต่อตามผังนี้ได้เลย ให้คุณดูตรงเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ เป็นการลดขนาดแขนโดยที่ตัดดอกออก ดอกฝั่งทางขวาและทางซ้าย ดอกนี้นะคะ ตัดออก และดอกด้านหน้าหายไปหนึ่งดอกค่ะ ดอกมันจะถูกลดลงสี่ดอก แล้วเวลาต่อเราจะใช้ดอกที่เป็นดอกตัดมุมตรงนี้ต่อกับดอกเต็มข้างหลังตรงหัวไหล่ ดอกตรงนี้นะคะ เวลาต่อมันจะพับลงทำให้ได้เราแนวของไหล่ทั้งสองข้าง แขนเสื้อตรงนี้จากห้าสิบหกนะคะ จะลดลงเหลือสามสิบสี่เซน ให้เลือกต่อได้สองแบบค่ะ ของต้นแบบจะเปลี่ยนเป็นการต่อตามเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ ดูรายละเอียดคลิปด้านในได้เลยนะ ผังลายตรงนี้ที่มีการแก้ไขจะลงไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ หลังจากที่เราปรับดอกตรงที่หัวไหล่กับแขนนะคะ เราจะได้หน้าตาชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้แขนด้านขวา คอค่ะ แขนด้านซ้าย ถ้าหมุนกลับ จะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้ คอเราจะพักไว้ก่อน แขนพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่จะต้องทำ เราจะพลิกงานด้านในออกมาทั้งหมด แล้วเก็บเศษ วิธีเก็บเศษนะคะ แนะนำให้เก็บโดยการใช้เข็มปัก cross stitch ค่ะ ไม่แนะนำให้เก็บเศษโดยการใช้เข็มโครเชต์นะ เอาเข็มปัก cross stitch เก็บแล้วก็ซ่อนเศษทั้งหมด ทุกดอกที่มีอยู่ ตอนที่เราถักเรายังไม่ได้เก็บนะคะ การเก็บเศษจะเป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้าย เพื่อให้เรามั่นใจว่าการต่อดอกจะไม่มีการแก้ไขแล้ว สำหรับในคลิปนี้ แนะนำวิธีการต่อตรงหน้าอกกับตรงไหล่สองแบบ อันนี้แล้วแต่เรานะคะว่าเราชอบแขนกว้างหรือว่าเป็นแขนที่มันแคบลง ถ้าคนที่รอบอกมากกว่าต้นแบบนะคะ แล้วก็แขนก็มากกว่าต้นแบบ ก็สามารถขยายได้ เก็บโดยการใช้เข็มปัก cross stitch ค่ะ เก็บซ่อนไปแบบนี้ ทุกดอกเลยนะคะ อี พี ต่อไปเราจะมาถักริมระบายชายเสื้อค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผ่านมือถือคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอมันจะซ่อนอยู่ตรงชื่อของคลิปค่ะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอมันจะโชว์ออกมา แล้วก็จะมีลิงก์พาไปที่เว็บไซต์นะคะ ก็ลองตามไปดู ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอจะมีเขียนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเสื้อตัวนี้ไว้ ดูคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ